ก่อน ก่อน ก่อนเอาเก้าอี้มาตัวนึงนะเก้าอี้เก้าอี้ ซ่อนไว้ก่อนก็ได้เออซ่อนไว้
เดี๋ยวยกขึ้นก่อนแล้วเอาโต๊ะทั้งล่างออกนะ
ลูกหลานมาเบิ่งก่อน
เดี๋ยว
มาเบิ่งดิ อย่าหายจะเล่าได้
ออกดึงข้างล่างออก ได้อยู่ได้อยู่ที่นี่
มือเลยมือ
ใช้ละสิครับ
ยังไม่ได้เอา
ยกอะไรนะพอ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 
ลูกหลานเขามาเมืองลูกหลานเขามาเมือง ลูกหลานเขามาเมือง เจ้าเมืองราชจะขัดถอยออกทีหลัง
ผู้เฒ่า ก็แต่พี่เนาะดึงออกเลย บ่ดีขาผมนี่แม่
พลิกเดี๋ยวออกให้ ถ้าสนอเขาทั้งในเลย ไปจูดให้มันเหมือน
ยายเอ้ยเบิ่งให้เบิ่งนั่นแน่ อย่าไปหาใช้เหล้าเลย
แค่กันให้
จับมือได้อยู่
ไอ้จริงอยากได้ไปได้ว่าเป็นหนัง
ไอ้จริงคือว่าให้
มันบูชาไปแล้ว
เอา ยับ
ไปดีแล้ว ไปดีแล้วนะ
อย่าปากอย่าพ่อ พี่ไอ้เอ้ย ไปแล้วเนาะบาด
ไปยับ
ลูกหลานเอาขาออกได้แบบนี้นี่
เดี๋ยว
มันอยู่ข้างหลังนี่นะแล้วยังหยิบจุ๋ยอยู่
โอ้ยมันจะเป็น
คือว่ายังไง
พี่ไอ้
พอที่ไหน
ไปพี่ไอ้ไปโชคดีโชคดี
ไปยับออก ได้ไม่ไล่หรอ เจ๊น้ำมัน
เอาใจเอาใจ
เอาดอกนี้กันได้เป็นเยอะครับ หักเด้อเนาะ
อย่าไหนอย่าหักไหน
พี่ไอ้ ไปโชคดีเด้อ
ครับ
ไปพูดพานังไม่เถอะ
มีเหียไปแล้ว
เอาเดี๋ยวมา
โอ้โห
เออวันนี้ที่เคยเจ้าก็ปล่อยอยู่แล้วกันวินาทีสุดท้าย
ไปเห็นคนอยู่
เด้อบ้านนี้ลูกหลานที่ได้ส่งจะไปเด้อ
เฮ็ดจังไดเนี่ย
อย่าให้มีเวรมีกรรมกันเด้อ
เก็บดูกตอนบ่ายครับมันเย็นแน่ เก็บตอนบ่ายเก็บตอนบ่าย บ้านบ่าย 3จังเย็น
เสาร์ยังพอ
บ่ เก็บดูกคือเก็บดูกแล้วสวดมนต์เย็นคือเก็บดูกแล้วก็พอดีมนต์พาไปสวดมนต์เย็นน่ะนะ
หาขึ้นหาเลย
งั้นดูคือ บ่ได้ตั้งเสาใดมื้อหลังมา
ดีๆนะ
แต่ว่าเอาให้เย็นจะขึ้นก่อน
กันดีๆบ่ขึ้น
เมื่อหลังมาจังสิย่อทุ่ง
ไม่จะคอยยก
ย่อทุ่ง
แล้วก็บุญข้าวต้ม
เอาไว้
ไม่ได้เปล่าไม่นั่นหรอก
บ่เปล่า เมื่อใดทอกันขายหามกับขาย ขายบักคักก่อนหมู่เลย
เบิดยังน้ำมัน
พอแล้วพอแล้ว
เอา
ไปพันนั่นน่ะจกก็เร็ว
เอออยู่หันละเอา
นั่นเขาถ่ายรูปไปแล้วเจ้ากล้าจกเอาอยู่บ่เอาให้เล่าซะ
ไป ไป
นั่นเจ้าเห็นบ่
เราสิไปซื้อสิ่งแล้ว เอาฝามาไปนี่นะเอาสิ่งแล้วไปที่
ฝาพี่คิด
หัวฝาเลย
ฝาบ่ใช่ดอกเอาไว้เก็บใส่งานอย่าง
แล้วถามหา
ไป
ไปเด้อพ่อใหญ่เด้อพ่อบ่าวเด้อ
เอาให้วัดเพิ่นไว้ใส่งานแทนนั่นแทนนี้ประโยชน์
อันนี้มันสิใส่ประโยชน์บ่ใส่ประโยชน์เอาเข้าไปนำ
เออไปโหลดเอาเข้าไปให้โหลด
เออ
ใช้ คูน้ำเนี่ย
บ่ต้องไปเบิ่งเลขมันดอก405นั่นเบิ่งแล้วละ
เห็นตั้งแต่ที่แรก เห็นแต่มึงเอาล้อของ
ไปแล้วโหลด
แน่นอนเลยฟ้าเหล็กฟ้าเบิร์
405
องค์เลยนะเดี๋ยวจะเนี่ย
405
มาละ
เน้นเกาได้บ่เน้นที่บ่โดนๆได้บ่
เน้นจูดก็ได้เลยมีแต่พระจูดได้ มีแต่พระ
เอาไปเลยก็ได้ เจ้าขี้เพิ่นก็ได้
บ่ใหญ่บ่ใหญ่ขึ้นจุดได้
ให้เจ้าขี้เลย เจ้าขี้เพิ่น
ระวังไฟแน่ล่ะ
พอมอมมีแต่ลูกแต่หลาน
ระวังน้ำมันแน่เด้อระวังน้ำมัน
ซักกะซักตีล่ะ
กระชักหูก่อน
บ่เป็นหยังดอกเอาโลด
เพิ่นจุดว่าเป็นหยังดอก ไปบ่ใหญ่ซะ
ตีเลยตีเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพ่อพี่
ข้างล่าง
มึงนั่นหันออกมาจาก
เอาเด้อ
มา
ปิดได้
เดี๋ยวปิด
เลยไปเลย
ปิดเลย
เห็นแล้วซัก
ไปจูบกับพวกข้างล่างที่
เขาจิตจง
ฮะ ครับไปบ้านทางแค้นก่อน
เมื่อเราจะไหนเรา
ไปดีเด้อพ่อบ่าวเอ้ย